เคล็ดลับในเรื่องของการปลูกอิเหนาให้ทำอย่างไรให้มันกัดสี อย่างเงี้ยฟอร์มอย่างนี้ก็หกเดือนใช่ไหมครับ
หกเดือนอย่างขั้นต่ำ
อืม ขั้นต่ำนี่หกเดือนกว่าจะกัดสี
ค่ะ
การที่เขาเขากัดสีก็คือหนึ่งปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือหัวเขามีหัวใช่ไหมครับ
หัวต้องใหญ่นิดนี้ก็เป็นมิ่งมงคล
อ๋อมีมงคลมีมงคลราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่เบาเบาๆไม่แพงสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อสี่ร้อยห้าสิบ
เบาๆ
อ๋อ
แข็งแรงไหมแข็งแรง
แม่แข็งแรง
ค่ะ
วันนี้มามาได้ความรู้ในเรื่องของอิเหนาแล้วก็มาเช็คราคาพร้อมไปด้วย เป็นฟอร์มแม่พันธุ์แล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะพร้อมแม่พันธุ์แล้ว
อันนี้เขาจะมีหลายแล้ว
ค่ะไหลมันเยอะมาก
เนี่ยครับหลายเยอะมากเลยครับสี่ร้อยหมดเลยป่ะครับนี่
อันเล็กนี่ก็สองร้อย
อันนี้สองร้อยเขาสองร้อยเขาก็มีหลายนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เนี่ย เป็นมีมีแม่พันธุ์เป็นแม่ฟอร์มแม่พันธุ์แล้วนะครับ
คือฟอร์มแม่พันธุ์ได้แล้ว
อ๋อฟอร์มแม่พันธุ์แล้วต้นนี้นี่ผมไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เอ่อ
เนี่ยเนี่ย
พิงค์
ครับท่านผู้ชมครับพามาท่านผู้ชมมาชมบอนสีนะครับ อิเหนานะครับเนี่ยครับ ก็คือร้านนี้เขาจะโดดเด่นในเรื่องของอิเหนาฟอร์มใหญ่นะครับเนี่ยครับ ฟอร์มใหญ่มากแล้วก็ใบของเขามีจุดเด่นก็คือมันกัดสีนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์กับเจ้าของร้านนะครับพี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานขอความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงอิเหนาหน่อยครับให้ท่านผู้ชมที่กำลังเลี้ยงอยู่บ้านนะครับทำอย่างไรอิเหนาถึง มีฟอร์มกอที่กัดสีใบสวยแบบนี้ นะครับ พอพอให้ข้อมูลได้ไหมครับ อ่า อย่างตัวนี้นะครับอิเหนาเนี่ยครับ อันนี้ก็คือฟอร์มนี้เลี้ยงมานานขนาดไหนแล้วครับ
เลี้ยงประมาณปีค่ะหัวใหญ่
อ๋อเลี้ยงปีหนึ่งเลย
เกือบปีค่ะหัวจะหมดจะใหญ่มากหัวประมาณนิ้วเท้านิ้วโป้งหนึ่ง
อ๋อ ครับ อย่างอย่างตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นหัวแล้วใช่ไหมครับ
เป็นหัวแล้วค่ะ
อ๋อ
สังเกตจากโคนมันจะมันจะต้นมันจะใหญ่ๆ
อ๋อ ต้นใหญ่
ลำจะใหญ่ๆ
ลำใหญ่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
วิธีการเลี้ยงเนี่ยเขาให้ดินแบบไหนครับ แล้วก็ปุ๋ยแบบไหน มันถึง
โดยโดยที่ที่สวน
โดยของโดยของพี่ เอ่อเรื่องที่ชีวิต
จะจะใช้ดินตรงใต้ต้นก้ามปู
อ๋อใช้ดินไปขุดเอาดินใต้ต้นกำปูนเลย
ใช่กวาดกวาด
อ๋อสาเหตุที่ไปเอาดินตรงนั้นเพราะว่าอะไรครับ
เพราะมันมีเอ่อ
ใบก็กำปูนมันผุพังอย่างนี้ครับ
จากเขาคือคือคือมันจะดีกับต้นบอน
อืมมันจะดีกว่าต้นบอน
ค่ะมันจะดี
อ๋อเอามาเพาะเลี้ยง
ค่ะ
แล้วได้ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างไหมครับ นอกจากนี้แล้ว
ก็จะผสมไส้เดือนนิดนึงปุ๋ยมูลวัวนิดนึง
ปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัว
ใช่
อ๋อใส่เยอะไหมครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัวเนี่ย
ก็ไม่ไม่เยอะมากเดี๋ยวเค็ม
อืม มันเค็มถ้าเค็มมันเค็มจะตายเนาะ
ค่ะ ตายแล้วมาใบก็จะตาย
อ๋อใบก็จะตายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ อิเหนาเขาก็เจอมีอย่าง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 ฟอร์มนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยใช่ป่ะครับ
ไม่แพงไม่แพง
ทำไมสองร้อยใช่ไหมครับเนี่ยเห็นราคา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่แพงนะครับสองท่านผู้ชม
อันนี้เป็นเป็นอิเหนาเออเป็นอิเหนาแผลงออกมาจาก
อ๋อ ตอนนี้ก็คืออิเหนาแผงมันจะมีลักษณะ
ใช่
ใบสีออกชมพู
ขาวชมพูเรื่อยๆหมดเลยทั้งใบ
อืมสบู่ชมพูเรื่อยๆทั้งใบเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็คือลักษณะของอิเหนาแผง
ใช่
อืมดูดูหลังใบนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เขาเขากัดสีสวยนะครับท่านผู้ชม
ได้ค่ะ
เนี่ยครับ ก็เลี้ยงก็คือเหมือนที่พูดเนาะ
ค่ะ
อืมอีเหนานี่ก็คือขายขายง่ายเนาะราคามันไม่สูงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบว่าเป็นหย่อมๆเป็นเป็นพุ่มๆหลายๆกอเนาะ
มันก็จะสวยมากใช่
มันจะสวยมากนะครับ ที่เราเห็นในใน Facebook ที่เขาปลูกในสวนสาธารณะเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมปลูกเพราะว่ามันมีราคา
ใช่
เดี๋ยวอาจจะโดนขโมยเนาะเขาก็นิยมปลูกไว้ในหน้าบ้านเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ
ค่ะ
เคล็ดลับเราได้เคล็ดลับในเรื่องของการปลูกอีเหนาให้ทำอย่างไรให้มันกัดสี อย่างเงี้ยฟอร์มอย่างนี้ก็หกเดือนใช่ไหมครับ
หกเดือนอย่างขั้นต่ำ
อืม ขั้นต่ำนี่หกเดือนกว่าจะกัดสี
ค่ะ
การที่เขาเขากัดสีก็คือหนึ่งปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือหัวเขามีหัวใช่ไหมครับ
หัวต้องใหญ่นิดนึง
หัวต้นใหญ่อืมครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เนี่ยครับเขาจะวางขายที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวีนี่ครับ เราได้ความรู้ในส่วนของอีเหนานะครับ เราก็จะมาดูตัวตัวต่อมา อันนี้ก็คือออมอันนี้
ออมหน้า
อ๋อออมนางนะครับ ใบเขาจะออกเหมือนสนิมเนาะ
ค่ะสนิมสนิมนิดนึง
เหมือนออกสนิมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ออมนาง
อ๋อสามสิบห้าบาทไม่แพง
อ๋อสามสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็นี่อันนี้
สเปซ
Pink Splash เนาะ
ค่ะ
Pink Splash ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้สองร้อย
สองร้อยนะครับ
ค่ะไม่แพง
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเงินไหลเหรอครับ
นี่ไหลไหลไหลขาว
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน
อ๋อห้าสิบบาทราคาจับต้องได้
อ๋อสามสิบบาทสามสิบบาท
อ๋อสามสิบบาทนะครับ
คือราคาตรงนี้หมดเลย
อ๋อราคาสามสิบบาทตรงนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมี pink อันนี้ไอออมชมพู
ออมชมพูค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ใช
อืม่ ท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ต้นไม้ที่มันราคาจับต้องได้ราคาเบาๆ
เบาๆ ค่ะ
ราคาไม่แพงก็แนะนำเป็นแถวนี้นะครับ เพราะว่า
อันนี้ก็ขึ้นไหลแล้ว
อ๋อเป็นไหลแล้วนะครับนี่ครับ
ค่ะขึ้นขึ้นไหลเรียบร้อย
เขาจะขยายพันธุ์โดยใช้ไหลเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็พร้อมพร้อมที่จะขึ้นเสาได้เลยตั้งตั้งเสาได้
เนี่ย อ่าเขานิยมนำมาให้มันขึ้นเสาก้านมะพร้าวเนาะกาบมะพร้าวเนาะครับเนี่ยครับเอาไปประดับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ห้องน้ำประดับหน้าบ้าน
ถ้าขึ้นเสาแล้วจะสวยมาก
อืมแล้วก็การไปเพาะเลี้ยงให้มันขึ้นเสาพอพอใหญ่ๆราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่
อืมแล้วก็จะมาดู อันนี้แบล็กเมจิกกายหรือเปล่าครับนี่ครับ
แบ็ค ไม่มันน่าจะไกลนะ
ไม่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมถ้าบอกว่าถ้าถ้าถ้ามันกลายให้ดูลำก้านลำต้นมัน
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
มันจะด่างๆอ๋อยังไม่คงไม่ใช่กลายนะครับธรรมดา
ค่ะคงคงไม่ใช่
ธรรมดานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับนี่ครับ
อันนี้สี่ร้อยเพราะว่าไหลเขาเยอะมาก
เป็นฟอร์แม่พันธุ์แล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะพร้อมแม่พันธุ์แล้ว
อันนี้เขาจะมีไหลแล้ว
ค่ะไหลเยอะมาก
เนี่ยครับ ไหลเยอะมากเลยครับสี่ร้อยหมดเลยป่ะครับนี่
ค่ะ อันเล็กเนี่ยก็สองร้อย
อันนี้สองร้อยเขาสองร้อยเขาก็มีไหลนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เนี่ย เป็นมีมีแม่พันธุ์เป็นแม่ฟอร์แม่พันธุ์แล้วนะครับ
คือฟอร์มแม่พันธุ์ได้แล้ว
อ๋อฟอร์แม่พันธุ์แล้วต้นนี้นี่ผมไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เอ่อ
เนี่ยเนี่ย
Pink
เขาเรียกว่าต้นอะไรครับนี่ครับ
เอ่อ Pink Princess ค่ะ
Pink Princess
ค่ะ
Pink Princess นะครับ
ค่ะ
Pink Princess นะครับท่านผู้ชม
Pink Princess ก็จะเป็นไม้เลื้อยเหมือนกัน
อ๋อตระกูลไม้เลื้อย
ค่ะ
สวยมากเลยนะครับ แต่
ก็ก็จะขึ้นสูงมาระยาวคล้ายๆกับตรงนี้แหละ
อืมนะครับ นอกจากนี้ก็มีตัวอื่นอีกไหมครับ ที่ร้าน นี่ครับ
ก็เป็นรวมๆบ้านๆค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นบอนสีบ้านๆเหรอครับ
พวกอันนี้อันนี้ก็คือลูกไม้
เอาเป็นตระกูลลูกไม้เนาะที่ปลูกจากเมล็ดเนาะ
ค่ะ ไม้
อ๋อ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ
อันนี้ไก่ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามฟอร์มยางไฟตัวงามนี่ราคาแปดร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
แปดร้อยห้าสิบอืม
ใหญ่แล้ว ใบเยอะๆแล้ว
ใบเยอะๆแล้ว
ค่ะ
อืม แล้วก็มี
ส่วนตัวนี้ก็เป็นมิ่งมงคล
อ๋อ มีมงคล มีมงคลราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่เบาเบาๆไม่แพงสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ สี่ร้อยห้าสิบ
เบาๆ
อ๋อ
แข็งแรงไหมแข็งแรง
ไม้แข็งแรง
ค่ะ
วันนี้มา มาได้ความรู้ในเรื่องของอิเหนาแล้วก็มาเช็คราคาพร้อมไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นางผิว สี่ร้อยโอ้ตอนนี้ตลาดของในส่วนของบอนสีมันค่อนข้างลงราคาแล้วเนาะ
ค่ะ อันนี้ข้าวเฝ้าหนุมานข้าวเฝ้า
อ๋อหนุมานเข้าเฝ้า
ใช่
สวยมากเลยนะครับ กัด
สวย
กัดสีสวยเลยนะครับ
โตแล้วโตแล้วโตมาก
ตัวเริ่มเริ่มออกเป็นหนุ่มสาวแล้วนะครับท่านผู้ชม
ก็เริ่มเป็นสาวเต็มเกือบจะเต็มแล้ว
อืมสาวเต็มตัวเนาะ
ค่ะ
อืม ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้อยู่ที่แปดร้อย
แปดร้อยบาทเนาะสวย
แข็งแรงไหมแข็งแรง
ของเขาเนี่ยคือมันจะมีความแข็งแรงลักษณะการดูต้นไม้แข็งแรงเขาจะมีความเขียวสดชื่น
จ้า
ต้นไม้เขาจะดูแล้วมันจะสดชื่นครับท่านผู้ชม
ค่ะ จะดูออกทันทีเลย
ดูออกดูด้วยสายตาเราจะออกนะครับเนี่ยครับเขาจะแล้วก็เขาจะมีความพลิ้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูอ่อนช้อยนะครับนะครับ
ใช่
สวยงามมาก ก็เลี้ยงไปอีกสักสองเดือนน่าจะเป็นฟอร์มแม่พันธุ์ได้เนาะ
น่าจะแบบเป็นแม่พันธุ์ได้เลย
เออเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็จะมีนอกจากนี้ก็จะมีอ่าตัวนี้เนาะ
เลมอนไล
เลมอนลายอะไรถ้าไซส์แบบนี้ท่านผู้ชมเลี้ยงก็คือ
ท์ ก็ไม่แพง
สามร้อยบาทเนาะ
ค่ะ ถูก ไม่แพงไม่แพง
อืมไม่แพงนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ครับ แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือ อัน
นี่จำชื่อไม่ได้เลย
อ่า
น่าจะเป็นกวนกวนอูไม่แน่ใจ
อันนี้ก็คือ
ง้าวหรือเปล่าง้าวอู
เงากวนอู
ใช่
อันนี้เงากวนอูเนาะ
ค่ะ
ราคาสี่ร้อยบาท
อืมแข็งแรงไหมแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงมากนะครับท่านผู้ชม ก็จะพาท่านผู้ชม
แล้วก็นางพริ้วข้างหน้า
อ่านางพิ้วข้างหน้า อันนี้ก็นางพิ้วดูแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ก็จะมีการขายแบบนี้นะครับ
ไม่แพงไม้ไม่แพง
ก็ ไม่แพง ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมอีกร้านหนึ่งนะครับ มาชมต้นไม้ที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวีวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงเวลาบ่ายๆก็จะมีบรรยากาศที่คนมาเดินมาชมมาแวะซื้อต้นไม้นะครับ ก็ต้นไม้ตอนนี้ก็คือในส่วนของบอนสีเนี่ยราคาค่อนข้างลงนิดนึงเนาะ
ก็จะลง
อ่าลงนิดนึงท่าน
จับต้องได้
จับต้องได้ท่านคนมีงบประมาณก็รีบอ่าช้อนเอาเนาะ
หลักสิบหลักร้อย
หลักสิบหลักร้อยรีบช้อนเอาไปเก็บสะสมนะครับ ในเรื่องของบอนสีไม้มงคลนะครับ ซึ่งมีความสวยงามโดดเด่นนะครับ
ใช่
แล้วก็มีฟอร์มใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นฟอร์มโชว์เนาะฟอร์มโชว์หรือขายครับตอนนี้
ก็ ก็ก็ขายค่ะ
อ๋อขายชายชนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใบแน่น ๆ เลย
โอ้ใบแน่นมากเลยนะครับเรามาดูฟอร์มชายชนฟอร์มอลังการนะครับนี่ครับเขาจะโอ้แดง
ค่ะ
half เลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
แดง half เหมือนที่เราเห็นอยู่ในในในอ่าในเพจในอะไรนะครับ
ใช่ใช่
ในเพจหรือในเว็บไซต์ที่ขายเนี่ยครับเรามาเจอของจริงฟอร์มแข็งแรงนี่มันแข็งแรงมากเลยนะครับไทยชายชน มันชมพูกับสีฮาร์ฟครึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม
สวยสวย
สวยมาก
ใช่ค่ะสวยมาก
เนี่ยครับ อันนี้ในกล้องที่ท่านผู้ชมเห็นมันก็คือขนาดนี้แต่ท่านผู้ชมมาดูด้วยสายตาเนี่ยก็คือ มันสวยกว่าในกล้องอีกนะครับท่านผู้ชมดูหลังใบ
ใช่ใช่
ใบเขาจะอ่อนๆนะครับ เนี่ยครับเลี้ยงนานหรือยังครับนี่ครับชายชน
ก็นานละ
นานแล้วเนาะ
น่าจะน่าจะปีละ
ปีแล้วนะครับ ราคาหกพันบาทครับเห็นติดป้าย
ค่ะใช่ค่ะ
ราคาหกพันบาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจชายชนฟอร์มนี้หรือต้นไม้ อ่าบอนสีหรืออีเหนาหรือ อ่าบอนบอนดำนะครับ Colocasia Black Magic ก็ติดต่อมาที่คุณอะไรครับ
รีสอร์ทกลางนา
รีสอร์ทกลางน้ำมีเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมสอบถามไหมครับ
ค่ะ
เบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
เก้าหกเก้าสอง
เก้าหกเก้าสอง นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ในคลิปวิดีโอนะครับทั้งตอนต้นและตอนท้ายแล้วก็ท่านผู้ชมก็อ่าลองโทรสอบถามว่าฟอร์มชายชนตัวนี้ราคา
ค่ะ
หกพัน บาทอ่าปล่อยไปหรือยังหรือมีไหมอ่าบอนสีตัวอื่นยังตัวสวยๆก็โทรสอบถามหรือมาสอบถามที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวีมาทุกวันเสาร์ไหมครับ
ทุกวันเสาร์
มาทุกวันเสาร์นะครับ ก็มาติดต่อสอบถามราคาแล้วก็มาเชยชมต้นไม้ที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวีได้นะครับ ค่อนข้างมีเยอะเลยนะครับ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็พาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้นะครับ ฟอร์มที่สวยนะครับ ที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวี ก็ขอบคุณเจ้าของร้านนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ให้ความรู้ในส่วนของต้นชื่อต้นไม้และราคาในบอนสีไม้มงคลนะครับไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ